สวัสดีจ้า พบกับสาวอุดรหนุ่มอิงแลนด์อีกแล้วจ้า มาจ้ามา มื้อนี้ได้อัน น้ำข้าวปุ้นจ้า น้ำข้าวปุ้นปลากระป๋องเนาะ นี่จ้า น้ำข้าวปุ้นลาวๆ บ้านเฮา น้ำข้าวปุ้น ผักกะมีกะหล่ำ มีถั่วจ้า มีถั่ว มีถั่วงอก มีแรดิชจ้า ข้าวปุ้นจ้า บ่เห็นปานใดจ้า แสงมันเข้า แซ่บๆ นำกันจ้า อันข้าวเที่ยงจ้า แต่ว่าตอนนี้ประมาณบ่าย 2 แล้ว ฮ้องก็เฮ็ดแล้วจ้า เต็มถ้วยเลยจ้า บ่แม่นถ้วยเลย เต็มจาน กินหลายคักพุ้นนะ บ่ได้กินโดนแล้วจ้า คิดอยาก กินตั้งแต่เฮ็ดอันคลิปยูทูบคลิปแรกพุ้นนะจ้า อันนี้เป็นเทื่อที่สอง เผ็ดแฮงจ้ะ อันพลอยอันต้มพริกแห้งใส่เนี่ย ต้มพริกแห้งตำใส่ ใส่กับปลากระป๋องเห็นไหม ตำใส่ แล้วก็ใส่พริกแกงอีกต่างหาก มันก็เลยเผ็ด แต่ว่าหังแซ่บจ้ะ แซ่บจ้ะ นัวน้ำปลาแดก น้ำยาลาวบ้านเฮาจ้ะ เฮ็ดบ่ยาก คนหลายบ่ได้จ้ะ มันสิล้น น้ำมันสิล้นออก เต็มคัก มาจ้า มา ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าว แซ่บจ้ะ แรดิช หวาน ซดน้ำจ้ะมันนะ เผ็ด เนื้อปลาข้นๆ จ้ะ เฮาต้มปลากระป๋องป๋องหนึ่ง เฮาบ่ต้องใส่น้ำหลายจ้ะ ใส่ใบบักกูด ใส่ใบบักกูด น้ำปลาแดก ผงนัวจ้ะ เกลือ ต้นหอมผักชี พลอยบ่มีอันนั้นเด้อจ้ะ พลอยบ่มีอันกระชาย บ่มีก็บ่ใส่จ้ะ มันก็แซ่บคือกัน บ่ได้ไปซื้อมาไว้จ้ะ แซ่บ มาเด้อจ้า ผู้ติดตามใหม่ ผู้ติดตามตั้งแต่เริ่มแรกอะ เอิ้นซุคนจ้า มาจ้า มากินนำกัน บ่ได้ไปเฮ็ดงานจ้ะมื้อนี้ วันหยุด วันพุธวันหยุดจ้ะ โอ้ บ่แม่นจ้ะ วันอังคารซะดอก วันอังคารวันหยุด วันหยุดก็บ่หิวข้าวดอกจ้ะ อยากกินแนวอื่น อยากกินแนวอื่น ข้าวปุ้นก็บ่ได้กินโดนแล้ว ก็เลยอยาก เสียจ้ะ กินง่ายอยู่ง่าย อาหารอีสาน พลอยมักกินผักจ้ะ ใส่ ลงไปอีก บ่ได้หลายนำข้าวปุ้นเนี่ย หลายนำใส่ผักเนี่ย อันนี้กะ หมูหวานจ้ะ เฮ็ดไว้กินใกล้สิเบิดแล้ว ช่วงนี้แดดดีจ้ะ ก็เลยเฮ็ดไว้กิน เฮ็ดกะ กินแป๊บเดียวเบิดจ้ะ เฮ็ดบ่หลาย มื้อนี้บ่ได้กินข้าวพร้อมอันหนุ่มอิงแลนด์ เฮ็ดอันต้มยำไก่ให้เพิ่นจ้ะ แต่ว่าพลอยหั้นบ่อยาก ก็เลยอัน ถ้ากินน้ำข้าวปุ้น เริ่มเผ็ดแล้วจ้ามื้อนี้ เผ็ด พริกแห้ง พลอยกินง่ายเด้อจ้ะ อันใดบ่มีพลอยก็บ่ใส่เด้ ประยุกต์เอา เพราะว่าลางเทื่อเฮาก็บ่ได้ไปซื้อเนาะจ้ะ เฮาก็ประยุกต์เอา บ่ได้ไปเลาะไสจ้ะมื้อนี้ อยู่บ้าน มื้ออื่นก็ไปเฮ็ดงานแล้วจ้ะ บ่มีผู้ไปพาไปเลาะจ้ะ แฟนเฮ็ดงาน จ้า พลอยกะสิไปแล้วเด้อจ้าบัดนี้ พลอยเผ็ด มันกินหลายคักจ้า จ้า คันผู้ใดมักคลิปนี้พลอยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งให้พลอยพร้อมเด้อจ้า สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะจ้า ไปแล้วจ้าบัดนี้ สำหรับคลิปนี้ พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้า ไปแล้วจ้า